สวัสดีครับผมนายสาธิตศรีกุณะครับกำนันตำบลวังผางซึ่งเป็นคนดูแลหมู่ที่หกบ้านเวียงหนองล่องนะครับ กรณีของนายชานนท์ยะใจนะครับหรือว่าที่คนจะบ้านฮ้องลุงนวลลุงนวลเนี่ยนะครับ เปิ้นเป็นไข้ขึ้นสมอง แล้วบ่ได้รับการดูแล แบบที่ถูกที่ควรนะครับ ทำให้สมองบางส่วนผิดไปจากคนปกติกลายเป็นผู้ป่วยจิตเภท นะครับจนกลายเป็นนิสัยของแกที่ก้าวร้าวนะครับ มีไข่อู้อย่างก็บอกให้ฟังแต่ใด รวมถึงพฤติกรรมที่ ชอบเก็บขยะ นะครับหรือว่าของกินจากงาน บุญต่างๆเนี่ยเข้ามาสะสมไว้ที่บ้านนะครับเป็นจำนวนเยอะเลยนะครับ แล้วทำอย่างนี้มาเป็น ระยะเวลานานเป็นสามสามสิบปีแล้วครับ
เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านลุงนวลเนาะบ้านลุงนวลมันก็มาค่อยสะอาดว่าขายถึงใกล้ๆโอ้ถึงมันเหม็นส่งกลิ่นเหม็นเนาะ พอเขาอยู่ใกล้ก็ต้องกัดความสะอาดหน่อยอ่านหน่อยแต่ก่อนมันมีใกล้ๆนะมันเหม็น <laughs> รัฐบาลมันก็มาเที่ยวหลายเตือนแล้วเนาะ เที่ยวดูแลกันไปมันก็มาเอามาฟังอยู่
เลยมีการประชุมกันนะครับสี่องค์กรหลักก็คือทางเทศบาลนะครับทางโรงพยาบาล ทางฝ่ายปกครองและก็อสมในพื้นที่นะครับ ประชุมกันนะครับว่าเราจะมีการแก้ปัญหาเนี่ยโดยได้รับข้อมูลจากคุณหมอว่าเราต้องส่งนายนวลนะครับลุงนวลเนี่ยนะไปรักษาบำบัด จิตเภทเปิ้นที่โรงพยาบาล แต่นี่แหละครับมันเป็นความหนักใจว่าเราจะจุเปิ้นไปโรงพยาบาลได้อย่างไรนะครับ
ก็เลยจูเปิ้นว่า เราต้องไปฉีดยาไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพเพราะว่ากำเดียวเกิดพิษสุนัขบ้ามันขึ้นสมองจะทำให้เราเป็นอันตรายได้เปิ้นก็ยอมมาเลยเนาะยอมเดินมาโรงพยาบาลแล้วก็มาเจาะเลือด เราก็เอาเปิ้นนอนโรงพยาบาลนี้ได้ สองสามคืนแล้วเราก็ส่งต่อไปที่สวนปรุงนะจ๊ะ เออเปิ้นก็ยอมไปกับเราโดยดีนะจ๊ะหลังจากไปนอนที่สวนปรุงได้หนึ่งเดือนเนาะ คนไข้ก็อาการค่อนข้างจะ จากที่ว่าพฤติกรรมรุนแรงก็ดีขึ้นแล้วก็ส่งต่อมาดูแลต่อที่หมู่บ้านก่อนที่เปิ้นจะ ส่งปีกมาเราก็มีการประชุมทีมกันแหมรอบหนึ่งเนาะ ว่าเอ๊ะพอหลังจากเปิ้นมาที่บ้านแล้วมันก็ต้องมีการดูแลต่อเนื่องเราจะเนี่ยใดดีบ่ฮื้อเปิ้น สะสมขยะ
ท่านนายกเทศมนตรีพร้อมกับกองสาธารณสุขและพมเนาะเพิ่นก็ได้เอา รถแมคโครเครื่องจักรต่างๆพร้อมกับชุมชนแวดบ้านเนี่ย มาช่วยกันเพี้ยวกันปัด ทำความสะอาดนะครับ โกยขยะที่มันมีกลิ่นเหม็นเนาะขยะบางส่วนที่มันรีไซเคิลแล้วก็ เอานำไปให้กองทุนต่อชีวิตสร้างสุขหมู่หกบ้านเวียงเพื่อต่อบุญให้กับคนอื่นเอาไปช่วยเหลือกับคนที่เป็นทุกข์ยากต่อไปครับ จากนี้ไปก็จะเป็นการส่งเสริมอาชีพจากสถานการณ์ที่ไอ้นวลเปิ้นได้รับการรักษาได้รับการเยียวยาได้มีโรงเลี้ยงไก่ต่อไปก็จะเป็นร่วมกับตังศูนย์เกษตรเรียนรู้หนองปิงก็จะนำเรื่อง อ่าการ ปลูกผักปลูกไม้เนาะแล้วก็ เลี้ยงพืชเพื่อประคองตัวเก่านะครับได้รับสิทธิต่างๆที่ควรได้รับจากภาครัฐที่เอามาช่วยกันดูแล มันก็เลยออกมาเป็น สภาพที่ดีขึ้นสะอาดสะอ้าน
ด้วยความแบบเราเป็นคนอยากจะเห็น คนคนเนี้ยต้องเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาให้ได้ ก็เลยฮับอาสาดูแล เอายาฮื้อ เอาข้าเอาข้าวฮื้อกิน เสื้อผ้าซักฮื้อกวาดบ้าน แต่ตอนนี้เปิ้นช่วยเหลือตัวเก่าได้ก็คือเปิ้นซักเนาะ พอดีมีกองทุนต่อชีวิตสร้างสุขเนาะกองทุนขยะ เพราะคนเดียวมัน บ่ไหวเนาะ
ขอบคุณกองทุนต่อชีวิตสร้างสุข